สวัสดีครับ วันนี้มาฝึกทักษะการหยั่งรู้ด้วยดวงยามตามตำราของครูบาอาจารย์ เลข7ตัว9ฐาน ราศีจักรวิชาการชะตานะครับ ส่วนท่านที่ถนัดจับยามสามตาก็เอาขึ้นดวงยามให้แล้ว ท่านที่จะดูทักษะมหาพูด หรือประกอบกับดาวเดวิดก็เอาขึ้นให้แล้ว ตามอัธยาศัยความถนัดของแต่ละคนนะครับ แล้วเรือนชะตาแต่ละเรือนก็จะมีความหมายที่หลายอย่างนะอยู่ที่คนถามว่าจะถามเรื่องเกี่ยวกับอะไร ก็จะดูเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆ แต่ต่อไปนี้ก็จะกล่าวถึงเรื่องของดวงยาม ซึ่งจะเป็นดวงยามประจำวันจันทร์เดือน 8 ปีมะโรง ซึ่งในเดือนกรกฎาคมนี้ทั้งข้างขึ้นและข้างแรม วันที่ 9 16 23 30 กรกฎาคมนะครับ มาในช่วงเช้าจันทร์ครองยาม เวลา 6 นาฬิกาถึงเวลา 7 นาฬิกา 30 นาที ช่วงเย็นๆ 16 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 18 นาฬิกา นี่เรียกว่าช่วงยามกลางวัน 8 ยาม มาถึงช่วงยามกลางคืน ยามจันทร์ก็จะเริ่มต้นที่ 18 นาฬิกาถึงเวลา 19 นาฬิกา 30 นาที และรุ่งสาง 4 นาฬิกา 30 นาทีถึงเวลา 6 นาฬิกานะครับ ก็มาดูความหมายยามทั้งหมดที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในช่วงวันจันทร์เดือน 8 ปีมะโรง ซึ่งก็มีอยู่ 4 ครั้งในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับ ช่วงดาวจันทร์ครองยาม จันทร์เป็นบริวาร นี่คือใส่ทักษะเข้ามานะครับ บริวารแปลว่าตัวเราสิ่งแวดล้อมคนใกล้ชิดนะสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ อัตตบริวารก็คือตัวเรา หรือคนใกล้ชิดคนเกี่ยวข้อง กตุมพะเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง คือการได้จัดการเรื่องทรัพย์สินเงินทอง การประกอบอาชีพทำมาหากิน แล้วก็คนใกล้ชิดก็ได้นะครับ เกื้อหนุนกันเรื่องทรัพย์สินเงินทอง หรือเป็นช่วงเวลาแห่งการจัดการเรื่องทรัพย์สินเงินทองรายได้หมุนเวียน แต่มาตกพยายะความหมายก็คือว่าจะมีการใช้จ่าย แล้วก็ค่อนข้างจะใช้จ่ายมาก มีเรื่องมีเหตุมีภาระที่จะต้องใช้จ่าย นี่ความหมายหนึ่ง แต่อีกความหมายหนึ่งก็คือการที่จะต้องรู้จักเก็บงำปิดบังซ่อนเร้น หรือการฝากประจำ หรือ หลีกเลี่ยง การใช้จ่ายที่มัน เป็นความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยเพราะว่าเมื่อทรัพย์ตกพยายะมันจะมีเหตุให้ใช้จ่ายฉุกเฉินสิ่งที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปก็อาจจะเสียดายมีปัญหา เพราะฉะนั้นก็สำรองทรัพย์สำรองเงินไว้ใช้จ่ายคนที่มีเกินจ่ายก็รู้จักเก็บงำซ่อนเร้นไว้นะครับ แล้วก็มาที่โภคสมบัติเป็นบริวาร นะถ้านางเป็นบริวารคนที่รู้จักเก็บ จะสามารถ มีทรัพย์พอกพูนขึ้นได้เพราะฉะนั้นทุกๆวันจันทร์เริ่มเก็บจะเป็นการดีและเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงชะตาของตัวเองด้วยนะครับ ต่อไปก็ไปดูยามที่สองพระเสาร์ครองยามเสาร์นี่เป็นสีของวันสีสิริมงคลความสำเร็จสิ่งที่ได้มา เมื่อเสาร์เป็นสีเสาเกาะเรือนโภคาโภคาแปลว่าที่ดินอสังหา บ้านเรือนที่อยู่อาศัย นะบรรดาอสังหาริมทรัพย์หรือจะเป็นลักษณะของรูปร่างลักษณะหน้าตา นะครับวัตถุสิ่งของ โยงมาที่ปัตตนิอ้าวถ้าอย่างนี้ก็ต้องแปลดีซะแล้วนะครับ ก็จะแปลว่า ตัวคุณ จัก ได้ คนที่รัก รูปร่างลักษณะดี หรือจะ แปลว่า ได้คนที่รักเกื้อหนุนเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือโภคทรัพย์ต่างๆเสาเป็นสีแปลว่าสำเร็จแปลว่าได้มาปัตตนิเป็นสีแปลว่าคู่ครองแปลว่าคนรัก หรือจะแปลว่าสัญญาการทำสัญญาก็ได้นะครับ แล้วก็โยงมาที่กรรมะสัญญาเรื่องการเรื่องงาน เพราะฉะนั้นโภคาปัตตนิกรรมะเป็นสีรองด้วย14คือจักรพรรดิ วันนี้จะได้ทำหน้าที่ของตัวเองตามสัญญาส่วนใครที่อยากจะประสบความสำเร็จด้านต่างๆโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับที่ดินอสังหา ก็สามารถดำเนินการได้ในเวลานี้ นะครับ 7:30 ถึง 9 โมงเป็นฤกษ์ดียามดีในเลข7ตัว จะประสบความสำเร็จดี ใครจะดำเนินการเรื่อง ภารกิจต่างๆตามหน้าที่การงาน ก็ให้เร่งดำเนินการในช่วงนี้แล้วก็ควรเป็นไปอย่างเร่งด่วนเร่งรีบ เพราะว่า จะต้องมีการฉกฉวยการแข่งขันเกิดขึ้นโยงมาที่มหาโจร นะมหาโจรก็คือการแข่งขันความเร่งรีบ นะครับการฉกฉวยโอกาส แล้วก็โยงมาที่ญาติกา นะอันนี้คนที่เราแข่งขันด้วยนี่ก็น่าจะเป็นญาติหรือบางทีก็อาจจะเสียโอกาสนั้นให้กับบรรดา คนที่รู้จักใกล้ชิดนะญาติโกโหติกาทั้งหลายก็จะมีความเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นใครจะดำเนินการเรื่องที่ดินอสังหาดำเนินการเรื่องภาระหน้าที่การงานที่ผูกพันกับตัวเอง ในช่วงนี้เหมาะแก่การทำอย่างเร่งรีบเร่งด่วนแต่ก็ให้เป็นไปด้วยความรอบคอบ ลดความร้อนของตัวเองลง ลดความอยากตัวเองลงแล้วจะประสบความสำเร็จดี ช่วงเวลา 9 นาฬิกา ถึงเวลา 10 นาฬิกา 30 นาที ช่วงนี้เป็นยามมูละ นะครับมูละแปลว่าความมั่นคง หลักทรัพย์หลักฐานสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ ปิตาเป็นมูละ ปิตานี่ตำแหน่งปากนะครับการพูดการจานะใครที่เคยขี้บ่นก็จะบ่นอยู่อย่างนั้น ปิตาปุตตะ ถ้าปิตาปุตตะนี่จะแปลว่าลูกค้าก็ได้นะครับ ปิตาปุตตะ แล้วก็เชื่อมมาที่มรณะ เชื่อมมาที่มรณะในความหมายแบบนี้ ก็อาจจะหมายถึง พ่อหรือลูกพ่อและลูกก็ได้พ่อหรือลูกก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะครับญาติผู้ใหญ่เจ้านายก็ได้นะครับและลูกน้องก็ได้อยู่ที่ความหมายที่เราประสงค์ นะ มรณะ ก็อาจจะมีเรื่องการเดินทางไกลการไปต่างถิ่น อันนี้ก็มีเหตุเป็นไปได้ อีกความหมายหนึ่ง ถ้าใครที่ดูแลผู้ใหญ่ที่กำลังเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ นะเมื่อปิตาปุตตะมรณะ ก็อาจจะมีเหตุให้ นำพา หาแพทย์หาหมอนะครับ พฤหัสรองด้วย8นี่คือกำลังของพระอังคารได้คู่สมพล ก็ต้องตามพระอังคารไปแล้วอังคารนี่ก็เป็นอายุเมื่ออายุมรณะพฤหัสเช่นนี้เนี่ย ก็ จะต้อง ให้ช่วยประคับประคองโดยแพทย์และพยาบาล นะบางทีก็อาจจะได้ไปโรงพยาบาลนะบางคนก็อาจจะไปคลอดลูกบางคนก็อาจจะได้ไปดำเนินการวางแผนการเรื่องใหม่ๆก็ได้ก็จะเชื่อมโยงกันเดี๋ยวแปล5นี้ก่อนนะครับเชื่อมมาที่อุปัทวะ แล้วก็เชื่อมมาที่สักกะอันนี้เป็นไปได้ที่จะเป็นไปในลักษณะของความเสียหายความเจ็บป่วย นะครับ ปิตาปุตตะมรณะ แล้วก็มาตกอุบาทตกสักกะ ถ้าปิตาหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ช่วงเวลานี้ไม่เหมาะที่จะเข้าหาพูดคุย 9 โมงถึง 10 โมงครึ่งนะครับ แล้วก็เป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวังคำพูดตัวเองด้วย อันนี้ประการหนึ่ง แล้วก็การดำเนินการเกี่ยวกับโปรเจกต์โครงการใดๆนะกับลูกค้ากับเจ้านายกับลูกน้อง ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังนะครับ มันจะเป็นไปในเชิงลบนะ เป็นความสิ้นเปลืองเสียหาย ส่วนคนที่ดูแลคนป่วยอยู่ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่จะต้องระมัดระวัง การให้ ผู้หลักผู้ใหญ่คนเฒ่าคนแก่ ดื่มกินยาอะไรพวกนี้เข้าไปก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบนะครับ อาจจะทำให้เสียสุขภาพได้ แต่ก็เป็นช่วงที่เหมาะนะที่จะดูเรื่องสุขภาพของผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ของลูกหลานที่เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายด้วย และถ้าเป็นของตัวเอง ก็จะได้แก่ช่วงช่องท้องท้องน้อยนะครับ อันนี้ก็รับประทานอะไร โดยเฉพาะเรื่องยาอาหารเสริมต่างๆเนี่ยที่โฆษณาสรรพคุณอ้างงานวิจัยอะไรต่างๆนะ พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ การโน้มน้าวสร้าง คอนเทนต์ให้น่าเชื่อถือใดๆ ก็อย่าเพิ่งหลงเชื่อให้พิจารณาให้ถี่ถ้วนเสียก่อน เพราะมีโอกาสที่จะเสียหายเสียทรัพย์ แล้วก็ อาจจะไม่สบายกับยาหรือพวกเกี่ยวกับ อาหารเสริมอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องพิจารณาให้ดีนะครับ ในยามพฤหัสจะเชื่อมโยงไปถึงยามอังคาร นะครับ พอพฤหัสเสร็จนะจบแล้ว 10 โมง นะ 10.30 น. 10:30 น.ถึงเวลา 12 นาฬิกายามอังคารมาต่ออังคารเป็นอายุเชื่อมสัมพันธ์กับพฤหัส 3553 สัมพันธ์ถึงกันนะครับ หินะแปลว่า สุขภาพที่ไม่ค่อยจะดี นะถ้าหินะเป็นธาตุลมก็ความดัน สหัชชะ การเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเอาละช่วงนี้ความดันผู้ใหญ่อาจจะเกิดนะครับ ดันสูงดันต่ำได้ทั้งสิ้นอยู่ที่เขาเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไร และโยงมาที่ทาสา ทาสานี่ก็หมายความว่าคนภายนอกหรือต้องทำการรับใช้ นะแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรนะครับเป็นเรื่อง ใหญ่สำหรับตัวเองเนี่ยโสรสมงคล นะเป็นเงินก็เป็นเงินจำนวนมาก อุปถัมภ์อัตตะที่จะต้อง ทำการช่วยเหลือหรือได้รับการช่วยเหลือช่วยเหลือใครช่วยเหลือคนป่วยคนเจ็บ นะครับ ปิตาปุตตะจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ นะเป็นลูกหลานบริวารก็ได้นะครับที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วคุณก็ได้ดำเนินหรือพาไปเดินทางไปข้างนอกเพื่อ หาพบแพทย์หรือทำการรักษานะครับอันนี้ถ้าแปลถึงเรื่องคนเจ็บคนป่วยแต่ถ้าแปลเป็นเรื่องอื่น นะโมละกับ อายุเนี่ยก็จะหมายความว่า ตัวคุณเนี่ยก็จะได้พูดถึงลูกหลานบริวารที่อยู่ทางไกล แค่นี้ก็ได้ไม่ใช่เรื่องความเจ็บความป่วยที่จะต้องมาตกอกตกใจอะไรกันมากมาย นะ อาจจะได้พูดถึงลูกหลานบริวารที่อยู่ทางไกลนะแล้วก็ที่ดำเนินชีวิตใช้ชีวิตอยู่อย่างอาจจะเป็นเรื่องของความยากลำบากสักนิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นไปได้นะครับพูดง่ายๆว่าเป็นช่วงนินทาลูกหลานก็ได้นะครับ เสร็จแล้วก็มาใน ยามที่5ของวัน อาทิตย์กาลีครองยาม 12 นาฬิกา ถึงเวลา 13 นาฬิกา 30 นาที ช่วงอาทิตย์ครองยามเนี่ยมัชฌิมา กาลี ตนุกาลีลาภกาลีลองด้วยพระเสาร์ 10 นี่คือกำลังของพระเสาร์นะครับในนี้ยังพิมพ์ความหมายผิดอยู่ 10 คือกำลังของพระเสาร์ แล้วก็กระทบมาหาพระเสาร์ในช่วงเช้า ตัวเลขที่กระทบกับพระเสาร์นี่ก็จะมี 7 มี 1 นะครับ 1 กับ 7 แล้วก็เป็นคู่ธาตุไฟ พอดาวคู่ธาตุไฟกระทบถึงกันเนี่ย ควรจะระวังของร้อนแล้วก็เป็นช่วงที่ประกอบอาหารทำอาหารด้วยนะครับ 12 นาฬิกาถึง 13 นาฬิกา 30 นาที พึงระวังของร้อนแม้จะไปที่ร้านที่ห้างรับประทานอาหาร ก็พึงระวังของร้อนน้ำร้อนลวก ไฟฟ้า นะ แล้วก็ของร้อนทั้งปวงหรือแม้แต่ของมีคม นี่คืออาทิตย์กาลีอาจจะทำให้เสียเลือดเสียเนื้อได้ และตัวเองก็อาจจะไม่ค่อยสบายทำงานค่อนข้างจะกระสับกระส่าย นะครับเดือดร้อนวุ่นวายแต่ ในอีกความหมายหนึ่งอาทิตย์กาลีตนุกาลีลาภกาลีลองด้วยพระเสาร์ธาตุไฟเป็นสี นะแล้วก็เชื่อมมาที่กรรมะเรื่องงานเรื่องคู่ครองเรื่องโภคทรัพย์ อันนี้จะต้องฟังคำเตือนของคนที่รักคนใกล้ชิด จึงจะดีนะครับ เพราะว่าเสาเป็นสี รอง กับอาทิตย์อยู่ แต่อาทิตย์ตกกาลี เพราะฉะนั้นถ้าเอาแต่ความคิดอ่านของตัวเอง ตัวเองถูกอยู่อย่างเดียว เก่งอยู่คนเดียว และไม่ฟังคนใกล้ชิดคนรอบข้าง เป็นวันที่คุณจะเสียหายนะครับ นอกจากตัวเองจะเสียหายเนี่ย อัตมกาลี ภริยางกาลี ก็อาจจะเสียคนที่รักไปได้ด้วย หรือมีปัญหาเดือดร้อนกันนะ มันทำให้ห่างเหินกัน เพราะฉะนั้นเมื่อคุณ คิดว่าตัวเองร้อนเกินไป คิดว่าตัวเองผิดพลาดพลั้งเผลอได้ ก็จง เข้าใจใส่ใจฟังให้เกียรติคนที่รักคนรอบข้างหรือแม้แต่ผู้ที่ร่วมงานกันนะครับ ก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จปิด เรื่องเสียหายไปเสียได้ ยามถัดไป 13:30 น.ถึงเวลา 15 นาฬิกาเป็นยามที่ดีสุขมนตรีครองยาม ทานอาหารช่วงนี้อร่อยนะครับ มาตามนตรีก็แปลว่าสตรีแม่ป้าย่ายายหรือเจ้านายก็ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมมาที่อริมนตรีก็จะแปลว่าช่วยเหลือแก้ไขปัญหาต่างๆให้ สุภมนตรีเนี่ยก็ แปลความหมายว่า ท่านเหล่านั้นคนเหล่านั้นช่วยเกื้อหนุนนะครับขอให้รู้ว่าคุณไม่สบายหรือคุณมีปัญหาใดๆช่วงนี้เขาจะมาเกื้อหนุนเองนี่เรียกว่าราชาโชคไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองเป็นโชคแบบยัดเยียดแล้วตรงเรือนสุภะ ก็จะมีคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเรื่องภาระหนี้สินหรืออุปสรรคที่พบเจออยู่หรือตัวคุณเองก็อาจจะมีเหตุมีปัจจัยผลักดันเข้าไปให้การช่วยเหลือแม่ป้าย่ายายนะคนที่มีปัญหาอุปสรรคหรือเจ็บไข้ได้ป่วยก็ได้ อันนี้คือช่วงพระศุกร์และเชื่อมมาทาสะ แล้วก็นาวัง นี่ก็อาจจะ ทำการรับใช้มีคนมาคอยบริการ นะมาคอยรับใช้ ทั้งเรื่องของการเดินทางการติดต่อสื่อสารนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดี ยามที่7พุธครองยามนะพุธนี่เป็นเดชเดชก็อำนาจวาสนาบารมี นะครับความแข็งขืนความร้อนรนก็ได้ พุธเป็นเดชเวลา 15 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกา 30 นาที พุธก็เชื่อมมาที่เรือนภพทนังทนังเป็นเดชแปลว่าค่อนข้างจะ มีอำนาจจัดการในเรื่องของการเงิน นะครับพันธุเป็นเดชก็เรื่องของญาติพี่น้องบ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานก็ได้ แล้วก็มาทาสีเป็นเดชก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเงินส่วนตัวนะครับแต่พอรองด้วย12นี่คือกำลังของราหูคู่ศัตรูพุธ นะพุธกับราหูช่วงเวลานี้ก็ควรจะระมัดระวังมิจฉาชีพ นิดนึงนะครับเพราะว่าราหูเนี่ยรองด้วย พุธเป็นคู่ศัตรูและราหูเป็นอุตสาหะของวันแปลว่าความมุ่งมั่นและเหนื่อยยาก ช่วงนี้ ใครพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องใดๆก็ตามนะครับก็อย่าได้เชื่อมาก อย่าได้เชื่ออย่าได้หลงมาก เพราะจะทำให้ตัวเอง ผิดพลาดพลั้งเผลอเสียหายเสียทรัพย์ถูกหลอกถูกโกงได้ในภายหลัง แล้วก็เฉพาะวันที่7 8 กรกฎาเนี่ยนะครับ ในนวาง พุธและราหูก็โคจรร่วมกัน อยู่ที่ราศีพิจิกนะ แล้วเมื่อดาวนวางโคจรร่วมกันแบบนี้เนี่ย 7-8 กรกฎาคมเป็นช่วงที่ อาจจะเสียหายถูกหลอกถูกโกงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงคนนินทาว่าร้ายใส่ความได้หรือเอาเรื่องครอบครัวคุณเอาเรื่องส่วนตัวคุณไปนินทาว่าร้ายได้นะครับอ่ะแต่ก็ปล่อยไปเสียงนกเสียงกา อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำมิชอกช้ำเหมือนเอามีดไปกรีดหินองค์พระปฏิมายังไม่สิ้นราคิน อันเรามนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทาส่วนใหญ่คนติดจิตใจไม่ค่อยจะดี จิตตกใจตกจึงชอบ พูดถึงเรื่องของคนอื่นโดยไม่ดูตัวเอง เป็นอย่างนั้นก็พยายามมองแบบนี้แล้วก็เมตตาเขา บางทีเขาได้คุยได้พูดได้ระบายบ้าง นินทาว่าร้ายเราก็ปล่อยไปตามเรื่องของเขา ส่วนไอ้คนที่ฟัง เขาจะเกลียดโกรธเราอันนั้นก็อยู่ที่ว่าปัญญาเขามันจะทึบ หรือปัญญาเขาดีถ้าปัญญาดีเขาจะรู้ถูกผิดคิดได้เองแต่ถ้าปัญญาทึบเขาพูดอะไรโน้มน้าวอะไร เชื่อหมดอ่ะก็ปล่อยให้เขาเป็นไปตามกรรมของเขาทั้งสองคนนะทั้งคนชอบนินทาและคนที่ชอบฟังนินทาคนอื่น อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพียงแต่เรื่องการไปเกี่ยวข้องแล้วตัวเองจะเสียหายผิดพลาดถูกหลอกถูกโกงเสียทรัพย์ลาภผลทรัพย์สินเงินทอง นะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่จะต้องระวัง มีคนมาติดต่อมาสู่มาหาเข้ามาบ้านเข้ามาที่ร้าน ประสงค์เรื่องที่ไม่ดีประสงค์ทรัพย์ นะครับหรือประสงค์จะครอบงำเราใดๆในเรื่องต่างๆมาช่วงยามจันทร์ตอนเย็นๆ 16 นาฬิกา 30 นาทีไปจนถึง 19:30 นาทีนะครับสิ้นสุดกลางวันต่อด้วยยามกลางคืน ก็จะเป็นยามจันทร์เหมือนเดิมนะจันทร์กลางคืนเนี่ยก็ จะพูดถึงเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องของการประกอบอาชีพแล้วก็เรื่องของ การใช้จ่ายตามหน้าที่แต่ส่วนนี้ควรจะเป็นเรื่องการเก็บนะครับ แล้วทีนี้ ในช่วง เวลา ทุ่มครึ่ง 19:30 น.ถึงเวลา 21 น.ศุกร์มนตรีครองยามนะครับก็จะคล้ายๆกันกับช่วงกลางวันที่ศุกร์มนตรีครองยาม 13:30 น.ถึงเวลา 15 น.เรื่องราวจะเป็นอย่างเดียวกัน มาตาอริสุภะราชาโชคนะครับ แล้วก็ เชื่อมาที่ทาสะที่นาวัง ความหมายก็เหมือนที่ได้แปลช่วงกลางวันก็คือเจ้านายแม่ป้าย่ายาย ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนเราหรือเราช่วยเหลือเกื้อหนุนเขายามมีปัญหายามเจ็บยามป่วยนะครับไม่ต้องบอกเดี๋ยวจัดการให้เองดำเนินการเอง นะ แล้วก็รับใช้ ดูแลรับใช้ทั้งอยู่ทางไกลทั้งอยู่ใกล้ นะครับ และถ้ามาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขที่จะปรากฏในยามนั้นๆถ้าเป็นยามจันทร์เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเงิน หรือเลขที่บัญชี การเงินที่ใช้จ่ายหรือที่เก็บปิดบังซ่อนเร้นนะครับ ถ้าเป็นช่วงยามพระเสาร์ เสาร์นี่เป็นสีนะ ก็ให้ดูจากเพศตรงข้าม หรือเอกสารสัญญา นะที่ตัวเองได้มาได้เกี่ยวข้องหรือสัญญาเรื่อง การจ้างงานก็ได้ใบออเดอร์ก็ได้นะครับที่ได้มาแล้วค่อนข้างจะเป็นจำนวนมากสัญญาใหญ่เลยนะแต่ก็มีเหตุที่จะต้องทำให้ตัวเองนั้น เร่งด่วนรีบร้อน แล้วก็ เร่าร้อนกระสับกระส่ายพอสมควรนะครับเรื่องการเรื่องงานเรื่องสัญญานั้นๆเพราะว่าธาตุไฟเจอกันอาจจะเป็นงานเร่งงานด่วน ถ้าเป็นยามอังคารเนี่ย อังคารนี้ก็จะเชื่อมมาที่สหัชชะ นะหินะสหัชชะเป็นอายุทาสา อันนี้ก็จะหมายถึงพาหนะที่ใช้เดินทางก็ได้นะครับการติดต่อกันก็ได้นะ การติดต่อกันก็ได้ แล้วอังคารก็เชื่อมถึงพฤหัสนะครับ ยามต่อกันเลย5กับ3 3กับ5นะตั้งแต่9โมงจนไปถึงเที่ยงเลย นะก็จะเป็นกลุ่มตัวเลขเดียวกัน ที่จะมีความสัมพันธ์ในเรื่องราวที่ อาจจะเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ ความป่วยความเจ็บนะครับ หรือลูกหลานบริวาร ที่จะต้องเดินทางไกล แพทย์พยาบาล บัตรประกันสุขภาพได้ทั้งสิ้น กรมธรรม์ประกันภัยได้ทั้งสิ้นนะครับ หรือพาหนะที่ใช้เดินทาง ไปกับกิจกรรมดังกล่าวนี้ อันนั้นก็ให้โชค แล้วก็ถ้าเป็นยามอาทิตย์ อาทิตย์นี้ตกกาลีนะครับ มัชฌิมากาลีตนุ แล้วก็ลาภกาลี 177170 เนี่ย จะบอกถึงความเร่าร้อน ความรุนแรง ความเสียหาย ค่าใช้จ่ายของตัวเอง นะ แต่มีเหตุการณ์พวกนี้ก็เกี่ยวข้องกับตัวเอง เลขสัญญาอะไรเหล่านั้นแหละ แต่ว่าอันนี้จะเป็นไปในเชิงลบ เชิงเสียหาย เชิงจ่าย นะ ก็ไปพิจารณาตัวเลขเกี่ยวกับตัวเองแล้วกัน แล้วก็มาในยามศุกร์ ถ้าเป็นยามศุกร์นี่ก็ให้ดูเกี่ยวกับสตรีแม่ป้าย่ายาย ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุน นะ จะเกื้อหนุนเรื่องอะไรก็ตามแต่เถอะ นะ อาจจะคอยช่วยเหลือรับใช้ก็ได้ หรือมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยช่วยเหลือกันก็ได้ สตรีคนนั้นจะให้โชค แล้วก็โชคมาเบิ้ลมาหามซะด้วยนะครับ แล้วก็ ในยามที่เป็นพุธครองยามนี่ก็เกี่ยวกับยวดยานพาหนะ ยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัย เลขที่บัญชีธนาคารก็ได้นะครับ เอาก็ตามนี้อันนี้คือดวงยามนะครับ แล้วก็ ในช่วง แรกๆเนี่ยการจรของ ดาวในราศีจับ ก็ถือว่ายังเด่นอยู่ตัวที่เคลื่อนย้ายเนี่ยในวันที่ 7 ที่ 8 เนี่ย ก็มีดาวพระศุกร์เข้ามาแล้ว ศุกร์ได้ ราชาโชคในราศีกรกฎนะครับ แล้วก็วันนี้ ราหูในนวางย้ายเข้ามาเป็นมหาอุด แต่มีพุธเข้ามาร่วมด้วย อันนี้ก็ให้ระมัดระวังนิดนึงนะในวันจันทร์ที่ 8 นะ ระวังการถูกหลอกถูกโกงนะครับ 7 และ 8 2 วันนี้ ระวังผิดพลาดเสียหาย หรือบางคนก็อาจจะมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบาย ก็ดูแลสุขภาพโดยเฉพาะลัคนาพิจิกกับลัคนาราศี พฤษภ 2 ราศีเนี่ยอาจจะมีปัญหา ได้รับอิทธิพล 4 และ 8 ดาวคู่ศัตรูเจอกัน ความเจ็บป่วย ไข้หวัดติดเชื้อ นะแล้วก็อาจจะมีเหตุผิดพลาด ถูกหลอกถูกโกงก็มีความเป็นไปได้นะครับผ่านพ้นวันที่ 8 ไปก็อีกทีก็สิ้นเดือน นู่นวันที่ 30 31 อาทิตย์จะเข้ามาร่วมกับพระราหูอันนี้ก็ต้องระวังว่าอาทิตย์คือดาวอะไรของคุณนะ ก็ต้องระมัดระวัง